แต่ให้รู้ว่าดวงใสมันมีอยู่ตรงนั้นน่ะให้รู้ว่ามันมีดวงใสตรงนั้นแหละธรรมชาติเป็นแบบนั้น พอนึกได้แล้วส่งใจของเราเนี่ยไปกลางดวงใสท่องใจในเบาๆนะไอ้เวลาพูดออกไมค์พูดดังๆเดี๋ยวไม่ได้ยินท่องว่าสัมมาละหังสัมมาละหังสัมมาละหังแล้วก็นึกให้ดวงใสของเราเนี่ยสว่างไปหน่อย ต่อไป เลื่อนดวงใสไปฐานที่สองคือตาของเราผู้หญิงตาซ้ายผู้ชายตาขวา ส่งใจไปกลางดวงใสท่อง สัมมาละหังสัมมาละหังสัมมาละหังนึกให้ดวงใสสว่างไปอีก ต่อไป เลื่อนดวงใสไปฐานที่สาม กลางหัวเราพอเราเลื่อนไปแล้วเนี่ยตรงนั้นน่ะใช่เลยถึงมันจะเอียงนิดเอียงหน่อยไม่เป็นไรถูกแล้วล่ะอย่าไปคิดมันอย่าไปลังเลสงสัย ส่งใจไปกลางดวงใสแล้วท่องสัมมาละหังสัมมาละหังสัมมาละหังนึกดวงใสสว่างไปอีก จากสองไปสามเนี่ยเราจะเลือตากลับไปหน่อยก็ได้นะความเห็นกลับข้างใน ต่อไปฐานที่ท้ายเลยฐานที่เจ็ดเนี่ย เราก็เลื่อนจากกลางหัวเราเนี่ยไปไว้ฐานที่เจ็ดมันเหนือสะดือ2 นิ้ว จุดแรกที่เรานึกเนี่ยใช่เลยนะอย่าไปสงสัยว่ามันใช่หรือเปล่า มันอยู่เหนือสะดือแล้วอยู่ในท้องเราใช้ได้นะแล้วก็ส่งใจไปกลางดวงใส อันนี้เราท่องเองท่องสัมมาละหัง แล้วก็นึกเห็นดวงใสขึ้นมาเอาท่องไปเองทำเอง ทำใจให้สบายสบายลืมเรื่องให้หมด อย่าคิดอะไร ในเมื่อครูสั่งให้ท่องก็ท่องไป ท่องไปสัมมาละหังแล้วก็นึกไปแป๊บเดียวเนี่ยดวงใสเราจะเห็นเลยเพราะว่าใจเรานิ่งดีแล้ว พอเห็นดวงใสแล้วทำอื่นต่อไปเอาท่องไปก่อนสัมมาละหัง แล้วก็นึกเห็นดวงใสขึ้นมา อย่าไปอยากเห็น ทำตามครูสั่งเลยแหละเดี๋ยวเห็นเองแต่เราอยากเห็นไม่เห็นหรอกมันเห็นยากไอ้ดวงใสเนี่ย เราท่องไป อาจารย์สั่งให้ท่องครูสั่งให้ท่องก็ท่องไป ท่องไว้สัมมาละหัง นึกเห็นดวงใสขึ้นมา สัมมาละหังแล้วก็นึกเห็นดวงใสขึ้นมาให้เวลาครึ่งนาทีก็จะวัดผลนะครับ ต่อไปจะวัดผลนะครับเวลารับวัดผลเนี่ยอย่าลืมตามมาดูเพื่อนนะ ถึงตอนนี้เนี่ยนักเรียนคนไหนคิดว่าเราเห็นดวงใสในท้องแล้วเนี่ยชัดไม่ชัดไม่เป็นไรนะคิดว่าเราเห็นแล้วเนี่ยยกมือขวาบอกเลยครับสูงสูงสูงยกมือขวาบอกด้วย เก่งมากเอามือลงมือลงมือลงเห็นดวงใสแล้วให้เปลี่ยนคำท่องเป็นหยุดในหยุดนิ่งในนิ่งใสในใส แล้วคิดว่าใจเราเป็นเข็มเย็บผ้าส่งเข็มใจไปกลางดวงใสเข้าใจหยุดในหยุดนิ่งในนิ่งใสในใส นึกให้เห็นจุดเล็กใสกลางดวงให้ได้มันมีมันอยู่ พอเราเห็นแล้วเนี่ยให้หมุนไปทางขวามือ เหมือนเราดินสอปักในกระดาษเนี่ยแล้วก็ท่องว่าหมุนขวาหมุนขวาหยุดในหยุดนิ่งในนิ่งใสในใสเนี่ยคือทำไปด้วยหมุน จุดใสกลางดวงไปทางขวามือด้วยต้องมาหมุนขวาแล้วหมุนขวา หยุดในหยุดนิ่งในนิ่งใสในใสเนี่ยทำไปเรื่อยระหว่างหมุนขวาสังเกตดูดวงเราจะใสขึ้นสว่างขึ้น ใสขึ้นสว่างขึ้น คนที่เห็นแล้วทำไปก่อนรอเพื่อนแป๊บหนึ่ง คนอื่นนั้นตั้งใจทำอย่าทำเป็นเล่นอย่าทำเป็นเล่นวิชานี่มันของจริงอย่าทำเป็นเล่น ถ้าวันนี้เธอทำไม่ได้เนี่ยมันก็ทำไม่ได้ตลอดไปมันยาก เพราะครูเองเนี่ยกว่าจะมาสอนให้มันนานก็สอนมหาลัยเวลามันไม่ค่อยมีหรอก ตั้งใจท่องสัมมาก็นึกเห็นดวงใสขึ้นมา สัมมานึกเห็นดวงใสขึ้นมาเขาทำดวงใสให้ได้ ดวงใสเนี่ยจะช่วยเราตลอดไป ไม่ช่วยเฉพาะเราช่วยพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายทั้งหมด เดี๋ยวพอเห็นพระแล้วเดี๋ยวสังเกตดูปู่ย่าตายายที่ตายแล้วยังมาเดินวิชาด้วยเลยเขายังมาในวันนี้ คนที่เห็นแล้วก็หมุนขวาหมุนขวาหยุดในหยุดนิ่งในนิ่งใสในใส วัดผลครั้งที่สองนะครับ คนยกมือแล้วครั้งแรกไม่ต้องยกใหม่นะเพราะเดี๋ยวนับไม่ถูก ตอนนี้นักเรียนคนไหนคิดว่าเราเห็นดวงใสแล้วเนี่ยชัดไม่ชัดไม่เป็นไรนะยกมือขวาบอกนะครับสูงสูงเลยยกมือขวาบอกเลย เก่งมากมือลงมือลงเปลี่ยนคำท่องเป็นหยุดในหยุดมือลงเปลี่ยนคำท่องเป็นหยุดในหยุดนิ่งในนิ่งใสในใสแล้วนึกใหม่ว่าใจเป็นเข็มเย็บผ้า ส่งเข็มใจกลางดวงใสเนี่ยหยุดในหยุดนิ่งในนิ่งใสในใสนึกเห็นจุดใสให้ได้ พอเห็นแล้วให้หมุนทางขวามือ เหมือนเราดินสอปักในกระดาษแล้วหมุนทางขวามือแล้วท่องว่าหมุนขวาแล้วหมุนขวาหยุดในหยุดนิ่งในนิ่งใสในใส คือจุดใสเนี่ยบังคับให้อยู่นิ่งมันทำยาก หมุนอย่างเงี้ยมันง่ายหน่อย หมุนทางขวามือว่าหมุนขวาหมุนขวาหยุดในหยุดนิ่งในนิ่งใสในใส ท่องคำนี้ด้วยคาถานี้ด้วยท่องว่าดาบอธิษฐานถอนปาฏิหาริย์แล้วก็ถอนปาฏิหาริย์ดาบอธิษฐานสังเกตดูว่าท่องคาถานี้ดวงมันจะใสขึ้นชัดขึ้น ท่องว่าหมุนขวาหมุนขวาหยุดในหยุดนิ่งในนิ่งใสในใส ดาบอธิษฐานถอนปาฏิหาริย์ถอนปาฏิหาริย์ดาบอธิษฐาน ทำไปก่อนแป๊บหนึ่งรอเพื่อนแป๊บหนึ่ง ท่องมาแล้วหมุนขวาหมุนขวาหยุดในหยุดนิ่งในนิ่งใสในใสดาบอธิษฐานถอนปาฏิหาริย์ถอนปาฏิหาริย์ดาบอธิษฐานพยายามยืดตัวตรง พยายามยืดตัวตรง ที่เหลืออยู่ตั้งใจทำเพราะว่าเขาได้ประมาณ 80% แล้วคนเห็นดวงในท้องแล้วเนี่ยอีกนิดเดียวเองตั้งใจทำลืมเรื่องอื่นซะ นั่งสมาธิไม่เกิน5ไม่เกิน10 นาทีหรอกอย่าไปมัวคิดเรื่องอื่นพอเราเลิกนั่งก็คิด วิชานี้มันจะติดตัวตลอดไปเราทำนั่งทุกวันเลย ช่วยในเรื่องการเรียนช่วยในชีวิตประจำวันช่วยพ่อแม่ได้ เอาครั้งสุดท้ายนะครับครั้งสุดท้ายนะคนยกมือแล้ว2 ครั้งแรกไม่ต้องยกใหม่นะครับ ถึงตอนนี้นักเรียนคนไหนเพิ่งเห็นดวงใสในท้องโปรดยกมือบอกเลยครับสูงๆนะครับสูงด้วย เก่งมากมือลงมือลงทำต่อไปนะ ต่อไปให้นึกว่าใจเป็นเข็มเย็บผ้าส่งเข็มใจไปกลางดวงหยุดในหยุดนิ่งในนิ่งใสในใสนึกให้เห็นเป็นเล็กใสได้ พอเห็นแล้วก็หมุนทางขวามือต่อไปทุกคนทำพร้อมกันนะ ขณะนี้เรากำลังส่งใจไปกลางดวงที่จุดใสกลางดวงมันมีจุดเดียว ให้ส่งให้นิ่งไปอีกที่จุดเนี้ย หยุดในหยุดนิ่งในนิ่งใสในใสแล้วตั้งใจนึกให้จุดเล็กใสมันว่างออกไป ท้องเราจะกว้างกว้างเกิดกายธรรมในท้องเราเป็นพระขาวใสเกศดอกบัวตูมใหญ่เริ่มเลยใหญ่5 วาของเราเนี่ยหันหน้ามาทางเดียวกับเรานะ พอเห็นพระแล้วเนี่ยให้เราส่งใจของเราเนี่ยมองที่ปากข้างของพระผู้หญิงข้างซ้ายไปข้างขวานะเข้าใจหยุดในหยุด ต่อไปเลื่อนใจเรามองที่ตาพระผู้หญิงข้างซ้ายไปข้างขวาเข้าใจในหยุด ต่อไปเลื่อนใจมองที่จอประสาทกลางกะโหลกพระหยุดในหยุด มองไปในท้องพระหยุดในหยุดเห็นดวงธรรมของท่านเนี่ย ส่งอย่างนี้ไปกลางดวงธรรมท่านหยุดในหยุดเห็นจุดเล็กใส พอเห็นแล้วก็หมุนไปทางขวามือใหม่เข้าว่าหมุนขวาหมุนขวาหยุดในหยุดนิ่งในนิ่งใสใส ทำไปก่อนรอเพื่อนแป๊บหนึ่ง คนที่เห็นดวงแล้วถือว่าเก่งมากนะ แต่ต้องเห็นพระด้วย เห็นดวงมันก็ครึ่งเดียว ต้องเห็นพระด้วย พอเห็นดวงแล้วต้องตั้งใจใหม่หนึ่งรอบเห็นพระเราคุยได้นะเดี๋ยวสอนให้คุย เห็นดวงแล้วตั้งใจใหม่หนึ่งรอบนึกว่าจะเป็นเข็ม ส่งเข็มใจไปกลางดวงใสหยุดในหยุดนิ่งในนิ่งใสในใสนึกให้เห็นจุดเล็กใส พอเห็นแล้วตั้งใจนึกให้จุดเล็กใสว่างไปจะเกิดกายธรรมในท้องเราขาวใสใหญ่ไปเริ่มนะหน้าตักกว้าง5 วาเขาเรียกกายธรรมพระโสดากายธรรมองค์นี้ต้องสีขาวใสหันหน้ามาทางเดียวเรา ถ้าไม่ใช่อย่างนี้ผิดนะครับ ให้เปลี่ยนนะวิธีเปลี่ยนให้ท่องอย่างนี้ให้ท่องว่าดับอธิษฐานถอนปาฏิหาริย์ถอนปาฏิหาริย์ดับอธิษฐานหยุดในหยุดนิ่งในนิ่งใสในใส พอถึงใสในใสเนี่ยก็นึกว่าพระเราใสขึ้นมา ถ้าท่านหันหน้าสวนเราเนี่ยก็อาราธนาท่านให้หันไปทางเดียวกัน ต่อไปนะครับ ส่งใจมองที่ปากพระพระขนาด5 วานะหยุดในหยุดมองที่ตาพระหยุดในหยุดมองที่จอประสาทกลางกะโหลกพระหยุดในหยุดมองไปในท้องพระหยุดเห็นดวงธรรมส่งที่ไปกลางดวงธรรมหยุดในเห็นจุดเล็กใสอันนี้ต่อไปทุกคนทำพร้อมกันนะนึกให้จุดเล็กใสว่างใหม่แล้วเกิดกายธรรมองค์ใหม่ขนาด10 วา10 วาเราเนี่ยอันนี้ก็กายธรรมพระสกิทาคามี มองที่ปากทั้งหมดของกายธรรมพระสกิทาคามีหยุดในหยุด มองเท้าตาหยุดในหยุด มองจอประสาทกลางกะโหลกกายธรรมหยุดในหยุดมองไปท้องกายธรรมหยุดเห็นดวงธรรม ส่งให้ไปกลางดวงธรรม หยุดให้จุดเล็กใส นึกให้จุดเล็กใสว่างไปเกิดกายธรรมอีกองค์แล้วอันนี้ก็กายธรรมพระอนาคามีหน้าตักกว้าง15 วา ต่อไปองค์สุดท้ายแล้ว มองที่ปากของกายธรรมขนาด15 วานะหยุดในหยุดมองให้ตาของกายธรรมหยุดในหยุดมองให้จอประสาทกลางกะโหลกกายธรรมหยุดในหยุดมองไปในท้องกายธรรมหยุดเห็นดวงธรรม ส่งที่กลางดวงธรรมหยุดในเห็นจุดเล็กใส นึกให้จุดเล็กใสว่างไปเกิดขนาด20 วาท้องเรานี่เขาเรียกกายธรรมพระอรหันต์ ดูกลางท้องกายธรรม จะมีดวงธรรมขนาดใหญ่มากเลย ส่งที่กลางดวงธรรมหยุดในหยุดนิ่งในนิ่งใสในใสนึกเห็นจุดเล็กใสไปแล้วก็หมุนขวาหมุนขวาหยุดในหยุดนิ่งในนิ่งใสในใสท่องว่าดับอธิษฐานถอนปฏิหารถอนปฏิหารดับอธิษฐาน กายธรรมของใครหน้าตักไม่ถึง20 วาก็บอกของท่านบอกให้ขยายไป20 วา ให้เขา20 วานะแล้วก็หมุนขวาหมุนขวาหยุดในหยุดนิ่งในนิ่งใสในใสใครที่นิ่งดีแล้วเนี่ยลองคุยกับกายธรรมดูสิขอพระองค์ทรงโปรดแล้วก็ถาม จะจบม.3 เรียนนี้ไหมจะไปต่อม.4 เรียนนั้นไหมต้องถามดิ หมุนจนสายความหมุนจนสายกลางดวงทางขวามือท่องกับหมุนขวาหมุนขวาหยุดในหยุดนิ่งในนิ่งใสในใสดับอธิษฐานถอนปฏิหารถอนปฏิหารดับอธิษฐานแล้วก็ขอพระองค์ให้ทรงโปรดแล้วถาม ทุกครั้งที่ถามเนี่ยพระองค์จะตอบมา แต่บางทีเราไม่ได้ยินใจยังไม่นิ่งพอต้องฝึกใหม่ๆให้ถามใหม่ขอพระองค์ทรงโปรดถามแล้วก็ถ้าใช่ ให้ยกมือขึ้นอย่างเงี้ยยกมือขวาหรือพยักหน้าเราจะเพิ่งคุยกัน ทำนี้ทำนี้ ทำไป ดูกายทำให้ละเอียดคนที่เห็นชัดๆจะดูละเอียดเพราะต้องวาดรูปแข่งกัน ถ้าอยากได้ดวงแก้วเอาไปดูทางที่บ้านเลยนะดูให้ชัดๆท่านนั่งยังไง มีจีวรไหม นั่งอยู่บนอะไรหรือนั่งบนอากาศเฉยๆมีอะไรบ้างข้างๆท่านดูให้ทั่วดูให้ทั่ว หัดคุยกับกายธรรมนะเพราะว่า เวลาเราทำข้อสอบไม่ได้ ถามกายธรรมกายธรรมบอกนะครับแต่หมายความว่าเราต้องดูหนังสือที่สอบด้วยนะไม่ใช่ว่าต่อไปนี้จะไปดูหนังสือแล้วถามพระอย่างเดียวถ้าไม่ตอบนะเว้ย ต่อไปเตรียมตัวแผ่เมตตาพูดตามในใจไม่ต้องออกเสียงนะครับ นะโมพุทธัสสะสัพเพสัตตาอเวราเพื่อนร่วมโลกทั้งหลายอย่ามีเวรแก่กันอย่าจองเวรซึ่งกันและกัน สัพเพสัตตาอัปยาปชาเพื่อน ร่วมโลกทั้งหลายจงเป็นสุขเถิดอย่าได้เจ็บไข้ได้ยากเลย สัพเพสัตตาอนีฆาเพื่อนร่วมโลกทั้งหลายจงเป็นสุขเถิดอย่าได้ทุกข์กายทุกข์ใจเลยสัพเพสัตตาสุขีอาตานังปะริหารันตุขอให้เพื่อนร่วมโลกทั้งหลายจงเป็นสุขเถิด ขอให้มีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นทุกข์พ้นภัยในทั่วกัน ลืมตาได้เสร็จแล้ว ลืมตาได้ ใครจะเข้าสมัครแข่งขันวาดรูปเชิญครับ กลุ่มละ9 8 8 ถึง 10เชิญ วาดได้เลยให้เวลาวาดรูป10 นาที มันเกิดอะไรขึ้นเข้าวาดรูปที่วาดที่มาจับกลุ่มเข้า8 ถึง 10 คนต่อกลุ่ม เชิญเอาเวลามีน้อยเวลามีน้อยเชิญเชิญเชิญ